สวัสดีครับวันนี้ครับผมได้มาที่แกรมมี่ผมมาทำภารกิจบางอย่างที่ผมไม่สามารถบอกคุณผู้ชมได้ครับผมแล้วตอนนี้ครับผมว่างแล้วนั่นเองผมก็เลยอยากจะมาหาสาวๆครับที่จะมาเล่นในกลสุดชิคกับ ทีนี้ครับผมอยากจะให้ทิ้ง ช่วยแตะไพ่ผมสักใบ ไม่แตะนะแต่แตะไพ่ผมสักใบใบไหนก็ได้ แตะใบนี้นะครับ ทีนี้หยิบไปเลยครับอย่าให้ผมเห็นนะ เตะข้างหน้าไพ่นิดนึง Facebook เบอร์โทรศัพท์ มีแฟนยัง เขียนด้วยว่าสถานะ ผมไม่จำเป็นเลยว่าต้องรู้ว่าใบที่คุณเลือกคือใบอะไร ตอนนี้ผมให้คิด ใช่เปล่า หกโพดำ ล่า ยิ้มให้คนนิดนึงครับ ปลดล็อกยังไงปลดล็อกก่อน แป๊บนึงนะ เครื่องคิดเลข นี่ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ มันออกมาจากการคูณทั้งหมดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะตัวเลขตรงนี้ที่จริงมันมาจากเกมถ้าคุณไปแต่ละคนที่พูดมาเนี่ยเอาที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเลขมันมีหมายเลขอะไรดูดิว่าเป็นเบอร์ของคนที่เรารู้จักหรือเปล่า เรารู้จักไหมครับ คนนี้ มันก็จะเป็นส่งมาที่เครื่อง รู้จักไหมฮะ ชิคเมจิก